เริ่มด้วยนายกของเราแหละเพราะว่าอะไรเขาเซ็นรับร่างพรบอากาศสะอาดฉบับพรรคก้าวไกลเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่หลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่เซ็นนะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะล่าสุดค่ะลงนามกันถึงที่เชียงใหม่เลยนะเพราะว่าวันนี้นายกนะบินไปเป็นประธานประชุมการติดตามความคืบหน้าโครงการต่างๆที่เชื่อมกับระบบขนส่งแล้วก็เดินทางไปในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พอดีนะคะพอถึงเชียงใหม่ปุ๊บคณะทำงานก็เอาเอกสารมาให้เซ็นปั๊บเลยนะคะแล้วก็ส่งกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรทันทีนะคะเรียกว่ารวดเร็วทันใจนี
อืม อื่
เพราะว่าอะไรแต่ก่อนลงนามพรบอากาศสะอาดฉบับพรรคก้าวไกลเนี่ยมันมีดราม่าเกิดขึ้นคุณผู้
ม
ค่ะ
ชมดราม่าตรงนี้คืออะไรไหมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาออกมาโวยรัฐบาลเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ยอมเซ็นเอกสารให้เขาโวยกลางสภาเลยนะ
อืม
นายณัฐวุฒิบัวประทุมสสพรรคก้าวไกลจึงตั้งคำถามว่าทำไมร่างของพรรคก้าวไกลไม่ทันไม่เซ็นมีปัญหาอะไรกันแน่ต้องขอความชัดเจนจากประธานว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ต้องการตัดตอนพรรคก้าวไกลหรือเปล่าทั้งที่หลักการคล้ายๆกันสมัยที่แล้วพรบคู่ชีวิตกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สมรสเท่าเทียมเนี่ยก็แย้งว่าประกบกันไม่ได้แต่สุดท้ายก็ยังประกบกันได้เลยจึงอยากถามว่าพรบอากาศสะอาดเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
ที่พรรคก้าวไกลออกมาโวยแบบนี้เพราะว่าร่างของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะที่นายกยังไม่ลงนามเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีแจ้งว่าอ่านไม่ทันวันที่5จ้าเขาว่าอย่างนี้นะคะแต่ในทางกลับกันร่างของฝ่ายรัฐบาลเองเพิ่งผ่านคณะรัฐมนตรีวันที่9มกราคมที่ผ่านมากลับกลายเป็นว่าฝ่ายเลขาประธานอ่านทั
อืม
อืม
นจ้ะทางนี้ก็เลยเอ๊ะรู้สึกเอ๊ะมันทะแม่งทะแม่งหรือเปล่านะคะเพราะว่าบรรลุวาระเนี่ยตอน3 ทุ่มนะคะง่ายๆคือของฝ่ายค้านทันของฝ่ายค้านไม่ทันของฝ่ายรัฐบาลกันเองเนี่ยดันทันไง
อืม
งานนี้คุณรังสิมันต์โรมค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะจึงลุกขึ้นถามว่ากรณีนายกไม่ลงนามดังกล่าวเนี่ยเพราะว่าเลือกปฏิบัติใช่หรือไม่ขอเรียกร้องให้ตัวแทนของรัฐบาลนะคะชี้แจงต่อที่ประชุมสภาขณะที่นายปรวุฒิอุดมพิพัฒน์กุลนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน
อืม
ก็ได้ย้ำให้รัฐบาลพิจารณาอย่างเร่งด่วนเพราะว่ายังมีเวลาที่ร่างจะเข้าทันสภาพิจารณาในวันที่
อืม
11 มกราคมนี้ก็คือวันนี้แหละคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เรื่องก็คือร้อนไปถึงฝ่ายรัฐบาลทำให้นายกเศรษฐาเนี่ยพอถึงเชียงใหม่ปุ๊บเรียกว่าเซ็นด่วนถึงปุ๊บเซ็นปั๊บถึงปั๊บเซ็นปุ๊บถึงปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเซ็นปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ปั๊บ
อ่า
เออ
แบบนั้นเลย
อ่ะฉะนั้น
อาจอย่างนี้ท่านไม่ได้อยู่ห้องทำงานก็เลยหาตัว
ฮะ
อืม
ไม่ให้เซ็นไม่เจอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
อื
วันนั้น
ย
ม
พอดีไม่มีปากกาแต่ว่าที่เชียงใหม่ปากกาชัด
ก็ไปถึงที่เลย
อะไรนี่แก้ชื่อนิดนึงเขาชื่อประกร
เซ็นได้
ปกรณ์วุฒิ
ณ์วุฒิ
ประกรณ์คุณประกรณ์วุฒิขออภัยด้วยนะคะ
นะ
ค่ะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง